เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
อีตาจอด ถ้าเกิดคนเราดีๆเนี่ยกลายเป็นเอเลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะกินอะไรเป็นอาหารวะ
เอ้ยอันนี้จอร์จก็ไม่รู้นะเพราะดอทไม่ได้บอกไว้อะ เฮ้ยแต่จอร์จอะเคยเห็นในหนัง ไอ้พวกเนี้ย มันจะชอบกินแมลงหรือไม่ก็ของแปลกๆที่คนเขาไม่กินกันอะเฮ้ยไปแล้วนะ
กินแมลงเหรอวะ
ไม่เคยเห็น
โกฟวง กินด้วยกันเปล่า
กินอะไรวะ แมลงทอด
ใช่ พัดพิเศษเฉพาะตัวผู้เลยนะ
ตัวผู้ด้วย
กินไหมล่ะ
ไม่กล้า
งั้นฉันกินคนเดียวนะ ไม่มีคนแย่งเลย โอ๊ย โอ๊ย เสียของหมด ซุ่มซ่ามนะเดี๋ยวไม่จับกินเขาเลยเนี่ย
มันจะกินเด็กด้วย
บีบี
จ๋า โอ้โหจ้องกันทำไมเนี่ย ผมก็แค่อยากมีเพื่อนคุยเวลาเหงาอะครับที่มนุษย์ยังมีเล่นบีบีไฮไฟเฟซบุ๊กโอ้ยมีทวิตเตอร์อีกด้วยอะผมไม่มีอะไรเล่นเลย
นายเหงาคุยกับฉันก็ได้
พี่เทเหรอพี่เอาแล้วคุยอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ
กับฉันไหนก็คุยได้
ผมไม่อยากคุยกับคนบ้าเนี่ย
รู้ไหมความคะนองของนายทำให้เกิดอะไรขึ้น ไปดูซะไปดูซะไปดู
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ชิชะมาเซลอน มันจะเกินไปแล้วนะนี่ด็อก จะให้เข้าทรงมนุษย์ต่างดาวบ้าป่ะ
ก็เครื่องของผมมันเสียมันทำงานไม่ได้แล้วมันพังเห็นไหมมันพัง ผมเชื่อว่าคุณน่ะสามารถติดต่อบีบีได้
มันเกินไปแล้วฟังให้ดีนะฉันเนี่ยเข้าทรงเฉพาะท่านเทวดาพ่อปู่กุมารมนุษย์ต่างดาวไม่เอา ให้พัน ขณะนี้ร่างทรงพร้อมแล้วที่จะรับมนุษย์ต่างดาวแต่ว่าสัญญาณยังไม่ค่อยดีจะทำยังไงดีจะทำยังไงดี
สัญญาณไม่ค่อยดีสัญญาณไม่ค่อยดีสัญญาณ เฮ้ย ด็อกมีปลั๊กสามตาไหม
จะเอาไปทำอะไร
มันต้องชาร์จแบตเพิ่มสัญญาณซะแล้ว
ด็อกเตอร์นี่เล่นไม่ได้นะอันนี้อันตราย
ไม่อันตราย
อันตราย
สาธุไปเข้าทรงร่างเพชรแล้วสารภาพความจริงทั้งหมดซะ
ก็ได้ครับ
ไป
หวัดดีบูบูฮูฮูฮีฮีฮา
พี่พี บีบีมา
เฮ้ยจอร์จทำอะไรหน่อยดิ ถ้าเรารู้ว่าไอ้ใครเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเราต้องทำอะไรกันดีวะ
จอร์จก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ในหนังอะ ถ้าเอเลี่ยนมันรู้ว่าเรารู้ ว่ามันรู้ว่าเรารู้อะมันจะฆ่าพวกเรา
จริงหรือเปล่าวะนี่ไอ้จอร์จถามหน่อยเลยไอ้พวกเอเลี่ยนมันมาโลกเราทำไมวะ
จอร์จก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยแต่ในหนังอะ พวกเอเลี่ยนเนี่ยมันจะมาเก็บข้อมูลเพื่อศึกษาหาวิธีทำลายล้างโลก แล้วมันก็จะอพยพพวกมันมาอยู่แทนอะ อุ้ย ไปแล้วไปแล้วดีกว่า
เกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
ก็ ชงกาแฟใช้คอฟฟี่เมทกี่ช้อน
รู้นะว่ารู้ทันนะหรือจะมาเก็บข้อมูลใช่ไหมจะมาเอาของอะไรอะไรไปชงกินที่ดาวใช่ไหม ไม่มีทางว่าไม่ให้หรอก เก็บเลยและกาแฟนี่ถ้าพี่หมูไม่ให้นี่ไม่ให้
เสีย เป๊ปซี่เสียเย็นปะ
มันมาถามข้อมูลว่าเป๊ปซี่โกกูเย็นไหม เหอะมึงจะมาเก็บข้อมูลต้องต้มให้เดือดแล้วกินไว้ไปแล้ว
เสีย โก อะไรของเขาวะ
บูบูเรียกบีบีมาทำไมครับ
โอ้บีบี บอกกับทุกคนก็ไปสิครับว่าบีบีนะมาทำไม
ทำเลยครับ
นะ
ทางนี้ครับ
บอกเถอะ
ทางนี้เลยนี่ด็อกเตอร์กำลังติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้แล้วนี่ไง
มาแล้วดีเลยทุกคนครับฟังนี่นะฟังให้ดีๆเลยนะ บีบีบอกเข้าไปว่าบีบีมาที่นี่ทำไม
ไม่บอกแหละ
เฮ้ยสาธุ
โอ้โหบีบี บีบีบอกมาบอกบีบีบอกบีบี บีบี ผมติดต่อมนุษย์ต่างดาวได้จริงๆนะครับจริงๆ เดี๋ยวก่อน บีบี ทำไมถึงไม่มีใครเชื่ออะไรผมเลยอะ
แต่ผมเชื่อนะครับดร
นี่ คุณรู้ไหม ว่าผมเกลียดอะไรมากที่สุด
เวลามีคนไม่เชื่อน้ำหน้าครับใช่ไหมครับ
โอ้ แรงมากเลยแต่มันก็ใช่อะแหละ คุณรู้ไหม ผมพูดอะไรเนี่ยไม่มีใครเชื่ออะไรผมเลยคุณรู้หรือเปล่าชีวิตคนเราเน่ะมีความเสี่ยงไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเจ็บป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่
โอ้ใช่ใช่ใช่อันนี้ผมเชื่อนะดร
เชื่อใช่ไหม
เชื่อ
ดีเลย นี่ จ่าย10 ปีคุ้มครอง20 เซ็น
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ ใช้เวลาขับประกันไหมครับพี่
ไม่ใช่อ่ะแต่ว่าผมเป็นห่วงชีวิตของเพื่อนมนุษย์ไงคือว่ามันอยู่ในจิตสำนึกของผมอ่ะ
ถามอีกทีนะครับดร ดรเกลียดอะไรที่สุดครับ มนุษย์ต่างดาวที่ชอบหลอกลวงใช่ไหมครับ
ไส้ ไส้เลย
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา